สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมณิตาวัชรศักดิ์เวช วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการแก้สมการค่ะ
ค่ะ เราจะแก้สมการนะคะ โดยโจทย์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ คือ 4 บวก x เท่ากับ 6 ค่ะ ถ้าเราเห็นโจทย์แบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการย้ายข้างค่ะ ซึ่งบวกย้ายข้างไปเป็นลบนะคะ ก็จะใช้ 6 เท่ากับ x โทษทีค่ะ x เท่ากับ 6 ลบ 4 ซึ่ง 6 ลบ 4 ก็มีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ และนี่คือคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแก้สมการกันค่ะ ก็เราก็จะมาทำโจทย์นะคะ แก้สมการค่ะ แก้สมการนะคะ โดย 65 บวก x เท่ากับ 150 ค่ะ เราก็จะทำการโดยย้ายข้างนะคะ ก็นำ x มาเท่ากับนะคะ 150 ค่ะ ลบด้วย 65 นะคะ ก็จะเป็น 85 นะคะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 85 ค่ะ เรามาตรวจสอบดูนะคะว่าถูกหรือเปล่า 65 บวก 85 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ ก็เป็น 15 นะคะ โอเค 150 ค่ะ คำตอบ x จึงเท่ากับ 85 ค่ะ